ดนตรีนะคะยังช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับเราแล้วก็ความสุขด้วยนะคะ รวมทั้งดนตรียังสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้สูงอายุด้วย ในช่วงของโซนสุขภาพใจวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประโยชน์ของดนตรีในผู้สูงอายุกันค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ปณิชาพรประสิทธิ์ นักจิตวิทยาประยุกต์ด้านดนตรีสมาคมจิตวิทยาการปรึกษาแห่งประเทศไทย มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรากันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับครูป่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูป่าน
สวัสดีค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดี
ะ
น้องตัน
พอเราเหมือนแบบมีอายุมากขึ้นเนาะพี่ป๊อปเราแก่ตัวลงอย่างเงี้ยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วเนี่ย
ครับ
บางคนก็เหงา บางคนก็ไม่มีกิจกรรมทำ
อ่า เราจะทำกิจกรรมอะไรดีล่ะครับ
ใช่ค่ะให้มันช่วยคลายเหงาคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องถาม ต้องถามครูป่านละ
ค่ะ
นะครับว่าจะทำกิจกรรมอะไรกันดีครับ
ค่ะจริงๆแล้วกิจกรรมผู้สูงอายุเนี่ยค่ะที่สามารถทำได้เนาะก็มีเยอะมากๆเลยค่ะแล้วหนึ่งในนั้นจริงๆก็คือดนตรีค่ะ
อ่า เป็นดนตรีคือเป็นดนตรีประเภทไหนอะครับครูป่าน
จริงๆดนตรีเนี่ยสามารถทำเป็นกิจกรรมที่ทำได้ทุกๆประเภทเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการฟังการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสังเกตดูเนาะพี่ป๊อกกับพี่ตันเราจะเห็นว่าเหมือนกับว่าตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเราก็มีกิจกรรมดนตรีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
ตามต่อให้อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมดนตรีเนี่ยจริงๆเป็นกิจกรรมที่เราเข้าถึงได้ง่าย
อืม
เด็กๆเกิดมาเต้นแล้วเนาะบางทีเขาก็เต้นใช่ไหมคะ
เออ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พอผู้ใหญ่เนี่ยโตมาก็มีช่วงวัยรุ่นก็อาจจะแบบฟังเพลง
อืม
ฟังเพลงวัยรุ่นฟังเพลงป๊อปอะไรกันอย่างนี้เนาะ
ครับครับ
แล้วก็พอจริงๆแล้วกิจกรรมดนตรีเราก็ทำอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเปิดวิทยุก็เจอ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ไม่ว่าประเภทไหนก็ตาม
ครับอืม
อืก็คืออะไรที่เป็นดนตรี
ครับ
สามารถทำได้ทั้งหมดเลยแต่บางคนบอกว่าเออเล่นดนตรีไม่เป็นไม่เคยเล่นเลยชีวิตนี้
เออ พี่ก็เล่นไม่เป็นร้องยังร้องไม่ได้ร้องเสียงหลงด้วยนะเออ <chuckles> เออครับต้องถามครูป่านแล้ว <chuckles>
อ๋อ เออทำยังไงดีเนาะพี่ป๊อปเนาะเออ ใช่ค่ะ
จริงๆกิจกรรมอาจจะไม่จำเป็นเราต้องเล่นก็ได้ค่ะ
ครับ
กิจกรรมดนตรีจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทั้งการฟังเนาะ
อืม
ฟังเพลงอย่างเงี้ยค่ะบางคนร้องเพลงไม่เป็นแต่ว่าก็ฟังเพลงเอาอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
ก็ฟังเพลงแค่นั้นก็เพลิดเพลินแล้วใช่ไหมคะ
อืม
หรือว่าอาจจะแบบไม่ต้องเล่นแต่ว่าเราร้องเพลง
อา
ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
อื
ครับ
ใช่
ม
แสดงว่าเราร้องเสียงหลงก็ได้เนาะ
ได้พี่ป๊
ได้
เออ
อปไม่มี
ค่ะ
ไม่มีปัญหา <chuckles>
ปัญหาเพราะว่าเพื่อการ มาฟื้นฟูจิตใจเราประมาณ
ครับ
ใช่ค่ะไม่เน้นทักษะค่ะ
นั้น ค่ะ
เออเน้นความแบบว่าเพลิดเพลินเนาะ
<laughs> เน้นความเพลิดเพลิน
เพลิดเพลิน
เออ
เออเอาถ้าเราอยากร้องเป็นของเราอ่ะเรามีความสุข
ครับแสดงว่าน้องตันก็ร้องได้ใช่ไหม
ร้องเพี้ยนเหมือนกันค่ะพี่ป๊อป <laughs> พอกันค่ะ
เออ
เออ
ต้องให้ครูป่านไปสอนแน่เลยหรือแบบไปแนะนำพวกเรานะครับเตรียมตัว
ใช่ ใช่ค่ะอา ค่ะแล้วทีนี้ประโยชน์ล่ะคะที่เขาจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเนาะเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยประโยชน์ที่ได้กับเขาคืออะไรบ้างคะ
ครับ
จริงๆช่วงประมาณ20ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีงานวิจัยเกิดขึ้นมากมายเลยเนาะเกี่ยวกับ
ครับ
ดนตรีกับผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเราก็กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว
ครับอืม
และอีกไม่นานมากค่ะก็จะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบ ระดับสุดยอดแล้วค่ะก็คือมีผู้จำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากๆเพราะ
ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นการวิจัยที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็เลยจะเน้นในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในมิติต่างๆเนาะคะรวมไปถึงสุขภาพใจอย่างค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ การวิจัยของเขาค่ะก็มีผลการวิจัยออกมามากมายเลย
อืม
ซึ่งที่ดนตรีเนี่ยไปส่งผลกับผู้สูงอายุนะคะ
อ๋
อืม
ใช่
อก็
เช่นอืมบางคนบอกว่าเล่นไม่เป็นเลยอาอย่างพี่
ค่ะ
ครับ
ป๊อปบอกเลยว่า
ไม่เป็นเลยครับอืม
ไม่เป็นทำยังไงดีแบบว่ามันจะกล้าๆกลัวๆไหมบางทีผู้สูงอายุเขาไม่อยากจะเขาเรียกอะไรนะคะไม่อยากทำอะไรใหม่ๆ
ใช่ อามันบางทีมันก็เหมือนท้าทายเขาเกินไปเนาะ
เออเขา ใช่ไหมคะพี่ป๊อป เอออย่างพี่ป๊อปแบบได้อยู่กับผู้สูงอายุเยอะเป็นอย่างงั้นไหมคะ
เออ ใช่ครับ เป็นครับเออ
เขาจะไม่กล้า
ไม่กล้า
เออแล้วเราจะต้องพาเขาออกมายังไง
เออเราอาจจะเป็นแบบเป็นผู้ดูแลเนาะครับแล้วเราจะต้องพาผู้สูงอายุออกไปพบปะหรือไปฝึกการใช้ดนตรียังไง
อืมใช่ อืม ใช่
จริงๆลูกหลานเนี่ยแหละค่ะถ้าสังคมไทยเนาะลูกหลานอาจจะเป็นคนสำคัญเลยอะค่ะที่
อา ครับ
อืมๆ
สามารถจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณป้าคุณลุงของเราเองเนี่ยค่ะออกไปเจอกับสังคมใหม่ๆได้อาจจะ
ครับ
อืม
ผ่านจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
รวมไปถึงเพื่อนค่ะ
อ
อืม
สมมุติว่าคุณแม่อยู่บ้านเฉยๆคนเดียวอย่างเงี้ยก็อาจจะกล้าๆกลัวๆเนาะคะแต่ว่าพอคุณแม่มีเพื่อนที่อาจจะเป็นเพื่อนสนิทในวัยเด็กเพื่อนสนิทสมัยมัธยมเนาะเขาก็ชวนกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะยิ่งส่งเสริมความมั่นใจของเขาให้กล้าจากกลัวๆอยู่มีเพื่อนซะหน่อย
า ครับ อืม ครับ ครับ อาครับ อืม อาครับ
ก็เอาออกไปพร้อมกันเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถออกไป ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาก
เออ ครับ
พร้อมๆกันเนาะ
ขึ้นใช่
พร้อมๆกัน
ไปคนเดียวอาจจะเกร็
พร้อมๆกัน
<chuckles> ใช่ๆ
งๆเนาะพี่ป๊อป ฉันกลัวจังเลยฉันไปคนเดียวสมมุติพี่ป๊อปไปเป็นเพื่อนพาผู้สูงอายุไปพี่ป๊อปอาจจะนั่งนั่งอยู่นั่งห่างๆเขาก็อาจจะกลัว
อืมๆ ครับ ครับ อืม นั่งห่างๆเนาะเออให้เขาครับ
หรือว่าพี่ป๊อปอาจจะสามารถเล่นกับเขาได้ใช่ไหมคะเออ
อา อาจจะแบบสังเกตการณ์อยู่ก็ได้เนาะบางทีแบบไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีเราแบบอาจจะต้องทิ้งเขาให้อยู่กับเพื่อนเพื่อจะแบบมีเขาเรียกอะไรนะมีโลกส่วนตัวกับเขากับเพื่อนๆ
เออ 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 ตัวของเขา
ในวัยเดียวกันค่ะ
เนาะ ครับ
เออ
เราจะสามารถเจอกิจกรรมเหล่านี้ได้ตั้งแต่ในระดับ ครอบครัวนะคะ
ครับ
อืม
บางทีเราไปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี
อืม
วันพิเศษพิเศษที่เราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อา
ค่ะ
เนาะค่ะก็จะมีไปกินข้าวตามร้านอาหารอาจจะเป็นเรื่องของการไปร้องคาราโอเกะด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อครับ
อืมอืม
ตามร้านอาหารนะคุณตาอาจจะร้องเพลง
เออ ครับ
แล้วก็หลานก็ฟังว่าโอ๊ยเพลงนี้ไม่เคยได้ยิน
อืม
เออ
เลยอะไรอย่างงี้ก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เหมือนช่วยกันสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะเป็นการสื่อสารตัวตนออกมาด้วยซ้ำจริงๆแล้วค่ะเด็กๆก็ร้องอะไรอย่าง
เออ ครับ อืม อืมครับเหมือนเรา เออเหมือนเราช่วยแบบพาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายไปเที่ยว ไปทานอาหารกันแล้วมีห้องคาราโอเกะเนาะแล้วก็เปิดคาราโอเกะแล้วก็ร้องกันก็คือบรรยากาศมันก็ดีด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
จริง
เออ
อันนี้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะอัน
อืม
ค่ะ
อย่างน้อยเรื่องของความสุขทางใจเขาได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ประโยชน์อื่นๆมีอีกไหมคะ
มีค่ะจริงๆแล้วประโยชน์เนี่ยค่อนข้างจะรอบด้านเลยนะคะ
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าอย่างยกตัวอย่างที่พี่ป๊อปได้บอกว่าไปร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุเนาะเขาก็ตั้งใจที่จะไป
ครับ ครับ
มีการฝึกซ้อมที่จะไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งเสริมในการที่เขาอะได้มีจุดมุ่งหมายบางอย่างในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะบางทีแล้วเราสมมติเป็นผู้สูงอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนาะบางทีก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับๆอืม ครับ
แต่ว่าสิ่งเนี้ยกลายเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญในอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนหน้าว่าเนี่ยฉันจะต้องเตรียมตัวไปที่นี่นะฉันจะต้อง
อืม อืมอ๋อ
อย่างที่พี่บ๊อบบอกแต่งตัวเนาะแต่งตัว
<chuckles>
อุ๊ยได้แพลนชุดแล้ว
สวยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกแล้วว่าแต่ละมีกระโปรง
เออกระโปรงบานๆเนาะเออเขาได้แต่งตัวในสิ่งที่เขาชอบ
New Look เออบานๆ ใช่ๆครับ
ใช่ได้ฝึกซ้อมว่าวันนี้ฉันจะร้องเพลงนี้
เออ
อืม
เออ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีเป้าหมาย
อา
ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็การออกไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นได้ว่ามันต้องมีการเดินทางเนาะ
อาครับ
ทำให้เขารับรู้ตัวเองว่าเขาเนี่ยสามารถมีอิสระในการที่จะพึ่งพาตนเองได้
อืมครับ
ทำให้เขารู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ
อา
บางทีแล้วลูกอาจจะไม่ได้ไปส่งเขาอาจจะไปกันเองอาจจะชวนกวนเพื่อนกันไปว่าเออเนี่ยฉันไปกับเธอเธอไปกับฉัน
อืม เออ ครับ ก็คือนัดหมายกัน
นัดหมายกันไปค่ะก็คือเขาจะรับรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถอยู่นะฉันไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านแบบไม่มีแรงอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับอืม
รวมถึงว่าเขายังรู้สึกเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนนะคะ
ครับอืม
เหมือนเราได้มีคุณค่า
ครับ
เนาะอาจจะการร้องเพลงของเราเนี่ยอาจจะแบบว่าเพื่อนก็ชมอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมคะก็จะรู้สึกว่าเออฉันก็มีความสามารถมีคุณค่าแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้เพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อา ครับ อา ครับเออ
อืมเออก็เป็นอะไรที่มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยเนาะพี่ป๊อปเออแต่อะไรคะเออ
ดีนะ ใช่ครับ แต่ ต้องบอกแต่อีกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องแสดงออกแต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเราจะมองผู้สูงอายุที่แสดงออกนี้ในมุมบวกได้ยังไงอะครับคือแบบว่าบางทีเนี่ยอาจจะบอกว่าอุ๊ยทำไมเขาแบบมาร้องเพลงกันแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ้มีแต่คนแก่ๆมาร้องเพลงเราไม่เห็นอยากจะฟังเสียงหลงอะไรเงี้ยแต่เราต้องอยากจะฟังจากครูป่านเนาะว่ามุมมองของเราเนี่ยให้มองในบวกบ้าง
จริงๆการทำกิจกรรมดนตรีของผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ดูที่ทักษะเนาะเราดูที่ปลายทางไปเลย
อา
ปลายทางของเราอาจจะไม่ใช่ความเก่งกาจที่เขาจะต้องมาเล่นสมมติว่าเล่นเปียโนโอ้โหได้ระดับหนึ่งของประเทศหรือว่าแบบว่าเล่นเพลงยากๆอะค่ะ
อา อาครับๆอืม
แต่ สิ่งเหล่านั้นที่เขาจะได้จากการร้องเพลงหรือว่าการเล่นดนตรีของเขาอะค่ะมันคือ ความถ้าเราเห็นได้เลยเนาะผู้ใหญ่ไปคาราโอเกะเนี่ยค่ะก็มีรอยยิ้มกันนะคะ
อาครับอืม
จริงๆแล้วอยากให้มองว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเหมือนที่เราสามารถจะทำได้ดีบ้างอาจจะไม่ดีบ้างแต่ว่า
อืม ครับ
สิ่งที่จะได้มาค่ะมันไม่ใช่แค่แบบทักษะแต่ว่ามันคือสิ่งที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาได้สื่อสารตัวเองเขาออกมาเนาะเป็นตัวตนของเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยมี
อืม อืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรมีเวทีหรือว่ามีพื้นที่ในการที่เขาจะได้บอกเล่าสิ่งนั้นออกมาโดยที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับการพูดคุยกับเขามากใช่ไหมคะแต่ว่าเราอ๋อเขาได้ร้องเพลงเขาก็โชว์ออกมาสิ่งนั้นค่ะ
ครับ ครับ เออ ครับ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นความสุขของเขา
อืม
จริงๆก็น่ารักดีนะ
เอ
เออๆ
คะป่านว่าเนาะ
อ
ใช่
คุณครูป่านบอกน่ารักดีต้องเราต้องพยายามปรับใจมองอีกมุมนึงเนาะพี่ป๊อปไม่ใช่ว่าแบบทำอะไรกันล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องมองว่าเขาก็น่ารักในวัยของเข
เออ เราต้องปรับใจ ใช่ครับ เออใช่ ครับ ครับ
ใช่ค่ะเหมาะสมกับวัยเนาะใช่ค่ะใช
า ของเขาเนาะเออ่แล้วมีไหมคะแบบผู้สูงอายุที่เขาพอไปเล่นดนตรีแล้วเขากดดันเพิ่มขึ้นเหมือนแบบฉันทำไม่ได้อะ
<chuckles> เออ
แล้วเพื่อนดันทำได้สมมุตินะพี่ป๊อปสมมุติเราไปด้วยกันเนาะเอา65เท่ากันอะจูงกันไปเพื่อเธอฉัน
ครับ อา <chuckles> 65 <laughs>
เออเอา 65อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บนึงเอาเพื่อนดันเล่นได้ดีเพื่อนดันแบบมี
อืม
skill เนาะเออแต่เฮ้ยเราเล่นไม่ดีกดดันและกลายเป็นเครียดมากกว่าเดิม
อา อา
มีไหมคะ
อันนั้นอาจจะต้องจริงๆแล้วก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่
ค่ะต้อง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูถึงจุดมุ่งหมายของเราเนาะว่าทำไมเราถึงมาเล่นดนตรีหรือว่ามาทำกิจกรรมเหล่า
ทำยังไง อืม
ครับครับ
นี้ค่ะ บางทีแล้วการเรียนดนตรีของเด็กเนี่ยก็ยังต้องมีเป้าหมายเลยว่าเรียนไปทำอะไรอย่างคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะบอกว่าเรียนไปเพื่อสมาธิ
อา อา
บางคนอาจบอกว่าอยากเรียนให้แบบ เก่งเพื่อให้ไปแข่งขันเพื่อให้ไปประกวด
อืม อา
แล้วแต่เป้าหมาย
ครับอาแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่าเป็นพี่โต
อืม เออ
ใช
อะไรอย่างนี้เอ
เออ่
ใช่ค่ะแต่
เออ
อ
พอวัยสูงอายุเนี่ยเขาก็จะมีประมาณนึงแล้วแหละว่ามีเป้าหมายในใจแล้วว่าเขาไปทำเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับ
บางทีแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไปทำเล่นๆอ่ะไปทำกับเพื่อนเพื่อที่จะแบบว่าให้
อืม อืม
พัฒนาทางด้านอารมณ์ของเขานะคะอาจจะไม่อาจจะกลับจากการเครียดเนี่ยเป็นสนุกสนานมากขึ้น
อืม อืม
ที่ได้ลองสิ่งใหม่ๆหรือว่าผิดพลาดบ้างมันก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่รู้สึกว่าไม่เป็นไรแล้วก็รู้สึกสบายใจกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อา อา เป็นกิจกรรมร่วมกันนะครับ
อืมอย่าไปกดดันอย่าไปเครียด
อา ครับ <laughs> ครับ
แบบอุ๊ยจะเอาดีจะเอาให้เท่าเพื่อนให้ได้อะไรไม่ต้องขนาดนั้น
เออ ครับเออ ครับ
ค่ะ
เอาความสบายใจของเรา
เออ ครับ
ค่ะ
เป็นหลักว่าจุดมุ่งหมายเราอยู่ที่เราออกมารีแลกซ์เราออกมา
เออ ครับ
ใช่ค่ะ
สร้างความสุขให้กับตัวเองแบบนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการเล่นดนตรีแล้วเขาบอกว่ามีครูป่านบอกว่ามีกิจกรรมอื่นอีก
ค่ะค่ะ อะไร
กิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับดนตรีบ้างอะครับ
จริงๆแล้วมีหลายกิจกรรมมากๆนะคะนอกจากเล่นดนตรีแล้วเนี่ยอาจจะยังมีการอย่างที่ปันบอกไปตอนแรกก็คือ
อืม อืม
อืม
การฟังเพลงเนาะ
ฟังเพลง
ฟังเพลงนี้ก็ง่ายสุดๆเลย
อา
ใช่ค่ะ
ร้องไม่ได้
<laughs> ร้องไม่ได้ฟังเอา
เล่นไม่ได้ฟังเอาดีกว่า
ฟังเอาอาจจะร้องตามก็ได้
<chuckles> เออ
เออเออ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเน้นฟังอะไรอย่าง
ครับ
ไปฟังนักดนตรีฟัง
เงี้ยค่ะ
อา
นักร้อง
ใช่
ฟังพวกกแบบว่า
นักร้องเนาะ
เพื่อนเพื่อนเราร้องเองก็ได้เออ
เออไปกับเพื่อนเออ
ใช่หรือว่าไปคอนเสิร์ตเนาะคะ
ครับ อาครับ
เออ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 
อย่าง ผู้สูงอายุบางท่านก็ชอบไปคอนเสิร์ต
แล้วก็ร้องตาม
อืม ร้องแต่
ใช่
โบกมือ
อืม
ค่ะใช
ตาม
ครับอา
่
อืม
ได้การได้เลือกฟังเพลงที่ตัวเองชอบหรือว่าเลือกไปคอนเสิร์ตที่ตัวเองอยากไป
อือฮึ
เลือกพบเจอศิลปินที่ตัวเองชอบเนี่ยบางทีแล้วมันรู้สึกว่า
ครับ
ได้ ย้อนกลับไปอะบางทีมันเป็นนักดนตรีหรือว่าศิลปินที่ในวัยรุ่นเขาชอบอะค่ะ
อืม ครับ
พอได้ฟังเพลงเหล่านั้นเนาะมันสามารถเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตเพลงนั้นมันมีร่องรอย
ครับ
อดีตของเราอยู่
อา
อาจจะเป็นทั้งอดีตทั้งดีหรือว่าเศร้าอะค่ะแต่มันทำให้เราหวนระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นได้
อาครับ อืม
ก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยบางทีมันก็ปิติเนาะ
อื
ครับ
แบบว่ารู้สึกเออรู้สึกดีจังเลยฉันได้ฟังเพลงนี้เมื่อสมัยวัยรุ่น
ม
ครับ
หรือว่าได้พบกับเพลงนี้ตอนที่อะสมมติ in love มีความรักอย่างนี้
เออ Puppy Love อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เนาะใช่ค่ะมันก็ย้อนกลับไปแล้วก็นึกถึง
ครับ
เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยค่ะก็ช่วยในเรื่องความทรงจำของเขาด้วยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องของการแบบมีเรื่องของการแบบออกกำลังกายบ้างไหมครับเกี่ยวกับดนตรีด้วยเช่นการเต้นรำครับ
อืม
โอ้มีแน่นอนค่ะดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งของการเต้นรำ
อา
ค่
เนาะเราอาจ
ครับ
ะ
จะไม่ต้องทำอะไรแบบว่า
ลีลาศเนาะพี่ป๊อปเออ
อา เออ
เออลีลาศ
Begin ไหมเออหรือ Tango อาอ้าวรู้ได้ยังไง
เออเออ <laughs> รู้จักค่ะเอออ่ะ
ค่ะการเล่นดนตรีนะคะก็ทำให้ผู้สูงอายุได้ขยับร่างกายเนาะอาจจะเป็นการขยับแข้งขยับขาอาจจะไม่ได้เยอะมากไม่ได้ออกลีลาจัดจ้านขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการที่ทำให้เขาได้
ครับ
เคลื่อนไหว
ครับ
เนาะก็อาจจะ มันไม่ได้ช่วยพัฒนาให้เขาเรียกว่าอะไรให้มันดีมากขึ้นขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันช่วย
อืมครับ
maintain
อา
ใน
กล้าม
ฟังก์ชันของเขาใช่ค่ะให้ได้ขยับบ้าง
เนื้อเนาะเออ ไม่งั้นก็คืออยู่บ้านก็นั่งอย่างเดียวเออ
ครับ
ใช่ค่ะ
แทบจะไม่ได้เดินเลยเนาะ
อืมขยับเบาๆเนาะจับ่
ใช
เออ
คู่กันประคับ
ค่ะ
เออเพราะว่า
ประคองกัน
ใช
ลีลาศนี่คือเป็นอะไรที่เหมาะกับผู้สูงอายุมากเลย
่
มันเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสองคนด้วยนะใช่ไหมครับ
เออจริง เดี๋ยวตอนก็พี่ป๊อปจะไปเต้นลีลาศแล้วค่ะเตรียมเข้าสู่วัย
อา ผู้สูงอายุ <chuckles> เอา
สูงอายุ
want ก่อนไหมเอา quick want แล้วกันอาเอารู้อีกเออ
เออโอเค ได้ ค่ะอ่ะ
ครับ <chuckles>
ทีนี้มียกตัวอย่างงานวิจัยไหมคะที่แบบว่าเห็นผลชัดเลยสำหรับแบบว่า
ค่ะ
ผู้สูงอายุที่หันมาเล่นดนตรี
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือ นักวิจัยเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ค่ะผู้สูงอายุ ชาวออสเตรเลียนเนี่ยที่เขามีทักษะดนตรีนะคะ
ครับ
แตกต่างกันมีทั้งแบบว่าเป็นคนธรรมดาเลยฟังเพลงชอบฟังเพลงชอบ
อืม
อาจจะออกเล่นดนตรีนิดหน่อยไปจนถึงนักดนตรีมืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ว่าดนตรีเนี่ยมีบทบาทอย่างไรในชีวิตเขาบ้างแล้วก็มีความสำคัญยังไงกับเขาบ้างซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะก็พบว่า
ครับ อืม
ดนตรีเนี่ยสามารถนำพาให้เขาอะพบกับประสบการณ์ทาง spiritual อะค่ะเป็นจิต
อื
อา
วิญญาณ
ม
ครับเออ
เนาะ เพราะว่าพอเป็นสังคมที่เป็นศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ครับ
อาจจะต้องไปโบสถ์
อา
อืม
และในโบสถ์ก็จะร้องเพลง
ร้องเพลง
ใช่ค่ะซึ่งดนตรีเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนักดนตรีอ่ะ
อืม
ครับ
ก็สามารถสัมผัสกับเพลงเหล่านั้นได้ในโบสถ์
อืม
ได้อย่างง่ายๆเลย
ครับ
ซึ่งเขาต้องทำทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว
วัน
อืม
ไปโบสถ์วันอาทิตย์
ใช่ค่ะเขาก็จะรู้สึกว่า ดนตรีเนี่ยทำให้เขารู้สึกสงบภายในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ใช่นี่ก็เป็นด้านจิตวิญญาณที่แบบเป็นนามธรรมหน่อยๆแต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ออกมา
อา น้องต่านพี่เคยเห็นนะคนที่ไปโบสถ์เนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะพี่ป๊อป อา
เขาจะบางคนเนี่ยจะมีเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย
ค่ะ
บางคนจะมีเรื่องของการแสดงท่าทางออกมาด้วยบางคนก็แบบเหมือนแบบเคลิ้มตาม
อืม
ใช่
บางทีร้องไห้เลยนะครับเออ
ใช่ค่ะอินกับสิ่งนั้นใช
อินกับเสียงเพลงอิน่กับเสียงคอรัสที่อยู่ในโบสถ์
ค่ะ
อืมแต่เพราะจริงๆนะคะพี่ป๊อปเออ
อืม เพราะจริงๆใช่มันก็เลยแบบดึงอะไรออกมาบางสิ่งบางอย่างเหมือนเราแบบว่าอินกับเพลงนั้นนะครับ
อืมมันอาจจะมีเรื่องของความทรงจำ
ใช่ค่ะ
อา
ที่มันขึ้นมาความทรงจำดีๆเนาะที่
ค่ะ
ครับ
มันคล้องกับดนตรี
เออ ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าความเชื่ออย่างเงี้ยค่ะทางศาสนาเนาะ
ความเชื่ออืมเออ
บางทีเราพูดหรือว่าเป็นคำพูดเนี้ยค่ะอาจจะไม่ทำให้เราเข้าไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าการร้องเพลงศาสนาเนี่ยอาจจะ
อืม ครับ ครับ
ทำให้เรารู้สึกอินกับมันได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื้อฮือฟังแล้วอินจริงๆ
อืม เดี๋ยวจูงพี่ป๊อปไปเล่นดนตรีกันหลังจากจบรายการนี้เลยนะคะพี่ป๊อป
<laughs> เออตามครูป่านไปเลย
ใช่ไหมคะเออ
อาเออ
อะให้ครูป่านฝากนิดนึงค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่แบบอุ๊ยฟังแล้วสนใจอยากจะมาเริ่มเล่นดนตรีเริ่มจากง่ายๆก่อนยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วดนตรีนะคะเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการฟังการร้องการเล่นหรือว่าเต้นนะคะแล้วก็ดนตรีเนี่ยกิจกรรมดนตรีต่างๆก็สามารถส่งผลต่อสุขภาวะของผู้สูงอายุได้เนาะอย่างที่เล่ามาค่ะก็จะสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้ออกไปเล่นดนตรีได้ทำกิจกรรมดนตรีเพราะว่านอกจากที่จะได้ร่างกายที่แบบรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นความจำดีขึ้นรู้สึกว่าได้เคลื่อนไหวมากขึ้นเนี่ยก็ยังส่งผลถึงสภาพจิตใจเนาะสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาวะทางใจอะค่ะเพราะว่าดนตรีเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนของเราได้จริงๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มีความสุขจากภายในได้เหมือนกัน
อืม อืมฟังแล้วยิ้มอยากไปเล่นดนตรีเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่ป๊อปเออ
เออ ยาวไปเลย ครับเออ
ผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยฉันมีเวลาว่างเยอะพอเล่นดนตรีดีกว่าเผื่อที่จะช่วยเรื่องความสุขของตนเองแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะไม่เหงาด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ยังไงก็ลองดูนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณครูป่านมากเลยนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณป่านค
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
รับ
ผู้สูงอายุสามารถใช้ดนตรีให้เกิดประโยชน์ได้ในหลายวิธีด้วยกัน ทั้งการฟัง การร้อง การเล่นดนตรี รวมถึงการเคลื่อนไหว ให้สอดคล้องกับจังหวะของดนตรี ก็นับว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้สำหรับผู้สูงอายุแล้ว ดนตรียังเป็นเสมือนสะพานใจ ที่พาให้ผู้สูงอายุหวนรำลึกไปในวันแห่งความหลัง ในความทรงจำที่มีเรื่องราวผูกพัน ผู้สูงอายุสามารถเลือกฟังเพลงที่ชอบได้ตามใจ ไม่ว่าผู้สูงอายุจะเลือกทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับดนตรีอย่างไรก็ตาม ดนตรีล้วนสามารถมีส่วนช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายและจิตที่ดีขึ้น
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี